ข่าวใหญ่วันนี้เมื่อคืนนี้ตอน5 ทุ่มเสร็จหลังรายการจบคุณสมรักเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาดูบรรยากาศหน่อยนะครับหลังจากที่ทุกท่านติดตามข่าวนี้กันมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนที่สุดน้องฝนตกเป็นผู้เสียหายและจะยังไงก็ตามแต่เมื่อคืนนี้ตำรวจประกาศตั้งแต่4 ทุ่มบอกว่าจะออกหมายเรียกสมรักคำสิงห์ปรากฏว่าคุณสมรักเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตอน5 ทุ่มและหลังจากนั้นออกมากราบขอโทษคนไทยและคุณสมรักยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่รู้จริงๆว่าน้องเขาอายุ17 ปีเหตุการณ์ครั้งนี้คุณสมรักปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่จะยังไงก็ตามถ้าเปิดวงจรปิดรถตอนที่คุณสมรักรับน้องแล้วขี่ไปโรงแรมเปิดคู่กันขึ้นมาคุณผู้ชมคงจำได้นะครับว่าคดีนี้เมื่อคืนนี้ตอนเราออกอากาศในลุยชนข่าวเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่สมรักคำสิง
ค่ะ
มันมีน้องของเขาซึ่งเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์โดนข้อหาด้วยแต่จะยังไงก็ตามแต่คุณสมรักขอโทษลองฟังเสียงฮะ
ต้องกราบ ขอโทษพี่น้องชาวไทย และก็ชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ทำให้เรื่องเดือดร้อนขึ้นมานะครับมันก็เป็นความผิดพลาด ครับปัญหาที่เกิดก็คือว่า ผมไม่ทราบจริงๆว่าน้องเขาอายุ17ถ้าเกิดว่าผมทราบเรื่องคงไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องตั้งสติหาทางแก้ไขแล้วก็ขอโทษครอบครัวผมด้วย ขอโทษครอบครัวน้องด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งสติแล้วก็ ผมเข้าใจในความรู้สึกของทุกคนนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามแก้ไขให้ดีที่สุดแล้วก็ผมก็พร้อมที่จะ เข้าสู่ขบวนการยุติธรรมนะครับผมก็เข้าแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
มีความกังวลใจอะไรไหม
ชมครับหลังจากนั้นตอน5 ทุ่มเสร็จคุณสมรักกลับทันทีนะครับตอนภาพกลับไปที่คุณสมรักกล่าวคำขอโทษและเจ้าตัวปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยนะครับหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือทั้งพรากผู้เยาว์แล้วก็อนาจารเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกก็คือข้อหาของคุณสมรักเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นข้อหาหนักนั่นแหละคุณผู้ชมครับแต่เจ้าตัวปฏิเสธ แม้ว่าการปฏิเสธของคุณสมรักในครั้งนี้ก่อนหน้าจะมีคนเคยเตือนคุณสมรักแล้วว่าจริงๆเรื่องแบบนี้ยอมรับไปเถอะแต่เข้าใจว่าพี่บาสเองเนี่ยเขาก็ย้ำคำเดิมว่าเขาไม่รู้ว่าน้องคนนี้อายุ17 ปีหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตอน5 ทุ่มเศษคุณสมรักคำสิงห์เองเนี่ยคุณผู้ชมครับได้มารับทราบข้อกล่าวหาคุณสมรักเองเนี่ยเดินทางกลับในทันทีและปรากฏว่าพอคุณสมรักเดินทางกลับรองผู้กำกับสืบของสภ.เมืองขอนแก่นพันตำรวจโทสุภฤกษ์สุวรรณราชก็ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะภาพตอนคุณสมรักกลับครับ คุณผู้ชมจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะว่าเห็นบอกว่าตอนที่คุณสมรักเดินทางกลับเนี่ยมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ที่ทางด้านเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เขามีการเดินทางไปเก็บ DNA เพิ่มเติมโดยเขาจะเอามาเทียบเคียงกับผลตรวจร่างกายของน้องวัย 17 คือพี่สมรักพอคุยเสร็จเนี่ยแกไม่อยากคุยอะไรต่อแล้วนี่ฮะอันนี้คือตอนแกกำลังจะกลับนักข่าวก็จะแย่ไมค์ถามเพิ่ม
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นดูภาพที่พอถอเข้าตรวจรถหน่อยเนี่ยนะครับ โดยทางด้านกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาก็เข้าไปตรวจสอบรถนี่ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นขณะที่รองผู้กำกับสอบสวนของขอนแก่นว่ายังไงบ้าง
ด้านทางเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่าการเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาของคุณสมรักนั้นเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อหาค่ะและคุณสมรักขอเวลา15วันเพื่อไปปรึกษาทนายและจะส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งหนึ่งถ้าหากตัวของคุณสมรักอยากจะเดินทางเข้าให้ปากคำตำรวจบอกว่าก็สามารถติดต่อตำรวจมาได้ทันทีถ้าหากระยะเวลา15วันไม่พอที่จะส่งคำให้การก็ยืดเวลาไปได้อีกนะคะซึ่งการมารับทราบข้อกล่าวหาของคุณสมรักในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเครียดนะคะส่วนอีกคนหนึ่งคือพิเชษคนที่ขี่บิ๊กไบค์คนนั้น
ก็คือเป็กโก้
ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถปฏิเสธได้แต่อย่างน้อยๆก็คือหมายเนี่ยที่ได้มีการออกมาเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะซึ่งเจ้าตัวเองก็จะต้องมารับทราบข้อกล่าวหาทุกอย่างว่ากันตามกระบวนการยุติธรรมนี่คือมุมตำรวจกลับมาตรงนี้ฮะหลังจากที่วันนี้ทางพถเนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบรถของคุณสมรักคำสิงห์ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวช่อง8น้องดัตนาไดนาราชไปได้วงจรปิดนี่นะครับคือเอาจริงมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอกเพราะพี่บาสสมรักเนี่ยคือก่อนหน้านี้แกจะเปิดหน้าและชี้แจงรอบแรกคือตอนแกไปทำบุญและหลังจากนั้นเนี่ยพี่บาสแกก็จะไม่เปิดหน้าเลยมีอย่างเดียวคือรับสายทางโทรศัพท์ปรากฏว่าวันที่เมื่อคืนนี้ตอนคุณสมรักจะมามอบตัวกับทางตำรวจเห็นบอกว่าทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปได้ภาพตอนที่คุณสมรักขับรถออกมาด้วยในช่วงเวลาก็คือตอนประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5:20 เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ในกล้องเนี่ยเวลาของกล้องเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริงกล้องเนี่ยจะเร็วกว่าเวลาจริงประมาณสักชั่วโมง10
ค่ะ
นาทีนี่คือรถพี่สมรักเนี่ยนะฮะขณะที่กำลังขับออกมาเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังทางด้านของกองบัญชาการ ของตำรวจภูธรขอนแก่นเนี่ยนะฮะกองบังคับการของตำรวจภูธรขอนแก่นและหลังจากนั้น เข้าใจว่าถ้าเราดูจากรถที่พี่สมรักขับออกมาจากบ้านเนี่ยแสดงว่าพี่สมรักก็น่าจะติดตามข่าวสารอยู่เพราะเมื่อคืนนี้ถ้าใครจำได้เนี่ยตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาแถลงข่าวเมื่อตอนประมาณ
ค่ะ
4 ทุ่มเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ดูจากเวลาของกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกมาเร็วกว่าชั่วโมงนิดๆพี่สมรักเนี่ยประมาณสัก 4 ทุ่ม 10พี่สมรักออกบ้านเลย
ค่ะ
แสดงว่าพอตำรวจแถลงสดเสร็จปั๊บสมรักไปโรงพักเลยนี่คือภาพตอนที่คุณสมรักไปโรงพักเปิดมุมอื่นๆเลยก็ได้นะฮะนี่คือตอนที่คุณสมรักกำลังจะมุ่งหน้าไปยังโรงพักและหลังจากนั้นก็พบกับทางเจ้าที่ตำรวจใช้เวลาพูดคุยกันอยู่เนี่ยเห็นบอกประมาณสัก10 นาทีคือพูดง่ายๆก็คือคุณสมรักปฏิเสธแล้วก็ลงมาชี้แจงกับทางผู้สื่อข่าวจะยังไงก็ตามแต่หลังจากคุณสมรักรู้ข่าวว่าตัวเองเนี่ยโดนข้อหาไม่ได้หนีแต่ว่าปฏิเสธพอบอกว่าปฏิเสธบิ๊กโจ๊กเนี่ยคุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้เลยแนะนำบอกว่าสมรักพูดความจริงดีกว่าเพราะจะยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับการรับสารภาพมันจะทำให้โทษหนักกลายเป็นเบาแล้วอย่างน้อยๆสมรักเคยทำคุณงามความดีมาก่อน
ก็คือการตรวจเก็บ DNA นะเราสองคนเนี่ยไปอยู่ห้องเดียวกันนะแล้วก็เด็กก็ยืนยันในเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการตรวจเก็บ DNA นะเราก็พบ DNA ของตัวผู้ต้องหาก็อยู่บนตัวเด็ก DNA ของเด็กก็อยู่บนตัวผู้ต้องหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะส่วนในเรื่องของ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดน่าสนใจนะครับ DNA ของสมรักอยู่บนตัวเด็ก DNA เด็กอยู่บนตัวสมรัก ก็แน่นอนคุณสมรักเขายอมรับว่ามันมีการนอนก่ายทับกันแต่ว่ามันไม่ได้มีการสอดใส่เพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กบอกยอมรับแต่สมรักก็ยังปฏิเสธล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะน้องของสมรักซึ่งจริงๆแล้วนั่นก็คือคุณพิเชษฐ์ชิเนหันลองเปิดวงจรปิดคนที่ขี่บิ๊กไบค์ไปรับสมรักไปรับน้องฝนโดนด้วยนะครับเพราะว่าท่านเนี้ยคุณผู้ชมครับเขาเปิดใจกับช่อง8เป็นครั้งแรกเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมรักเนี่ยกำลังจะกลับแต่เหมือนน้องฝนเนี่ยเดินตามมาเปิดภาพทางด้านพี่พิเชษฐ์ขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็กโก้ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเราเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นน้องชายสมรัก
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะคุณสมรักกับเป็กโก้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขานับถือกันเหมือนพี่กับน้อง
ค่ะ
เพราะเขาเคยซ้อมมวยด้วยกันแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธว่าเฮ้ยผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแต่เด็กเนี่ยมันเดินตามสมรักมันไม่ยอมขึ้นรถผมต่อเพื่อไปส่งโรงแรมปรากฏเจ้าตัวโดนคดีด้วยนะฮะวันนี้ทางทีมข่าวโทรศัพท์ไปหาเป็กโก้ลองฟังเสียงทางโทรศัพท์ของเป็กโก้ก่อนนะฮะเป็กโก้ปฏิเสธและเป็กโก้บอกว่าผมพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน
ผมก็ยังไม่ทราบครับผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จัดการเองเลยครับหมายมาเราก็ต้องไปตามหน้าที่สิครับผมยังไม่พูดอะไรครับเดี๋ยวค่อยว่า
เบื้องต้นปฏิเสธไหมพี่
ก็ต้อง ดูก่อนครับเพราะว่าผมยังไม่เท่าไหร่
แต่เบื้องต้นเราก็ยืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยว
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเป็กโก้เองเนี่ยเขาปฏิเสธแต่ว่าดูเหมือนจะไม่จบเพราะในอดีตเป็กโก้เคยมีคดีเหมือนกันนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับธุระจัดหาเนี่ยแหละ
อืม ใช่